อ่าวันนี้นะครับมาทำเมนูนะครับตำมะขามนะครับ แบบเมืองเหนือนะครับ นี่เลยนะครับ พอดีก็ได้มะขามมานะครับมะขามนี้ต้องเป็น มะขามเปรี้ยวนะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ แต่ต้องเป็นมะขามที่อ่อนๆเลยนะครับ คือ ไร้เม็ดในนะครับ นี่นะครับ เม็ดในน้อยๆเลยนะครับ เล็กมากนะครับตัวนี้ นะครับนี่กล้องผมมันขยายให้เฉยนะครับ ที่จริงมันแทบจะไม่มีในเลยนะครับเห็นไหมครับ อันเล็กๆเลย ตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ได้มีนะครับพริก พริกแห้งนะครับ แล้วก็มี พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ กระเทียมก็อย่าใส่เยอะนะครับ มันจะเหม็นประมาณสักสามกลีบนะครับ ต่อมะขามประมาณนี้นะครับ มะขามก็ประมาณสักสองสามขีดนะครับ ส่วนพริกก็แล้วแต่ชอบเลยตรงผมใส่ประมาณสิบกว่าเม็ดนะครับ แล้วก็จะมี นี่ก็เป็นไอ เขาเรียกว่าน้ำตาล พวกน้ำตาลปี๊บต่างๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น กะปิ กะปิระยองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็น้ำปู น้ำปูนี่ตอนเราตำถ้าใครไม่กินก็แบ่งออกได้นะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ผงชูรส แล้วก็ น้ำปลานะครับ ปรุงเขาเรียกว่าน้ำปลาร้านะครับ ไม่ใช่น้ำปลา น้ำปลาร้าปรุงรส นี่ผมใช้ตาแก้วตา ถ้าใครมีปลาร้า แบบน้ำปลาร้าแบบต้มเอาเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่ะใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ทำง่ายนะครับตำไปเลยตำหมดเลยนะตำเลยนะครับ ตำไปเลย ตำมันละเอียด อ่าตำมันละเอียด อ่ะเตรียมช้อนเตรียมช้อน เตรียมช้อน เดี๋ยวต้อง เอากะปิ อะไรใส่เข้าไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาให้มันละเอียดเลยนะครับเต็มที่เลย เอาให้ละเอียดเลยครับ อ่าแบบเอาให้ละเอียดเลย อ่าต่อมานะครับ เราก็จะใส่กะปินะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าประมาณสัก ปลายปลายช้อนนะครับ พอเราต้องเน้นความหอมของกะปิอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง อีกนิดนึงใส่เข้าไปนะครับอ่ะพอนะครับ ทีนี้ก็ ทีนี้ส่วนปลาร้าเนี่ยมันเป็นน้ำเดี๋ยวเราจะใส่หลังจากที่เราตำมะขามนะครับ ใส่ตัวนี้ลงไปด้วยเลย ช้อนใหม่มาช้อนใหม่มาเดี๋ยวใส่ อ่า พวกนี่ครับพวกน้ำตาลหรือว่าไอ้พวกที่น้ำตาลปี๊บต่างๆเนี่ย นะครับ นะครับใส่เข้าไป พยายามดูด้วย อ่ะมาให้ดู มาตรงนี้ พยายามดูด้วยพวกน้ำตรงน้ำตาลเนี่ยมดมันชอบขึ้นนะครับต้องพยายามดู เลือกส่วนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับ นะครับอ่าประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ อ่าทีนี้ก็ตามไปเลยนะครับมะขามใส่ไปเลยนะครับ ตำไปเลย อ่าเดี๋ยวมันละเอียดด้วยกันหมดใส่เข้าไปแต่เหลือไว้สักนิดก็ได้เดี๋ยวใส่อ้อล้อ เหลือไว้นิดนึง เอาไว้ทำอ้อล้อ
หมดเลย
ฮะ
หมดเลยนะ
เอา ฮะ
หมดเลย
เอาหมดเลยอ่ะโอเค เอาหมดเลย หมดเลยก็ได้ โอเคแฟนบอกว่าหมดเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่าครับ ทีนี้ก็ตามด้วยเอาผงชูรสใส่ไปเลยมันจะได้ตำให้ละเอียดทีเดียวไปเลย ใส่ไปเลยผงชูรสใส่ไปถ้าใครไม่ชอบผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับนี่ครับนิดเดียวพอนะครับชอบเยอะใส่เยอะนะครับน้ำปลาร้าใส่ไปเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็ทำให้ละเอียดจบนะครับ นะครับ อ่าตอนใส่ปลาร้าก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันกระชอกนะครับเราก็ใส่ไปแค่นิดนึงนะครับอ่ะต่อช้อนมาช้อนมาอ่าแค่นี้พอก่อนประมาณสักครึ่งช้อนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ตำเต็มที่ไปเลยให้มันละเอียดเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราตำไปละเอียดพอสมควรนะครับใส่ปลาร้าลงไปนะครับ ประมาณสักประมาณสักครึ่งช้อนนะครับนี่เลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ นะครับ ที่ใส่ทีหลัง อีกครึ่งช้อนเพราะว่าถ้าใส่ตะกี้ไปเยอะมันจะกระชอกนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ถ้าเรา ถ้าเราจะกินแบบ ไม่ใส่น้ำปูนะครับเพราะบางคนกินน้ำปูไม่ได้นะครับเราก็ต้องแบ่งออกนะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะแบ่งออกนิดนึงนะครับอ่ะให้แฟนแบ่งนิดนึงเพราะว่า บางทีคนแก่เขาก็กินน้ำปูเราก็แบ่งไว้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้กรณีที่เราไม่กินน้ำปูนะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับตำมะขามอ่อน ใส่กะปิใส่ปลาร้านะครับอ่ะพอละนะครับ อ่าอีกนิดนึงก็ได้เผื่อมันอร่อยนะครับ เดี๋ยวน้ำปูเยอะกว่าเดี๋ยวจะยุ่งอีกอ่ะโอเคอันนี้คือสูตรแรกไม่ใส่น้ำปูนะครับนี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ สูตรเด็ดอีกอันหนึ่งตามด้วยต่อไปตรงนี้นะครับ เห็นอ่ะน้ำปูมานี่เลยนะครับ อ่านะครับประมาณนิดเดียวพอนี่นี่ช้อนมานี่ ช้อนช้อนตะกี้นะครับช้อน
เพื่อนอะ
ไม่เปื้อนอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นอะไรนะมันเป็นน้ำตาลนี่ไม่เป็นไรใส่ไปเลย นิดเดียวพอใส่ไปเลย อันนี้สูตรเด็ดเลย ตำไปเลยนะครับ เราต้อง ตำทีมันได้สองอย่างถ้าใส่น้ำปูไปก่อนมันจะออกไม่ได้นะครับนี่เลยนะครับ อันนี้คนไม่กินน้ำปูก็ได้กินเห็นไหมครับ อันนี้คนกินน้ำปู ใส่ไปเลยนะครับ รสชาติมันก็จะดำไปนิดนึง ตำไปสักพักนะครับ อ่าหลังจากที่เราใส่น้ำปูไปแล้วนะครับแต่ใส่ไม่เยอะนะครับถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับ นี่ใส่นิดเดียวนะครับนะครับกินเยอะบางคนก็ เมาหัวนะครับกินเยอะไม่ได้นะครับอ่ะ ใส่ไปตัก ตักใส่ตักใส่ถ้วยเลย ทีนี้ก็เมนูนี้ก็กินกับข้าวนึ่งนะครับ ข้าวนึ่ง นี่เลยนะครับ กินกับข้าวนึ่ง รสชาติก็จะมีน้ำปูมานิดนึงนะครับแต่ถ้าใครชอบดำปีใส่เยอะๆนะครับ แล้วแต่ความชอบ ครับ อ่าใส่น้ำปูไปนิดนึงครับ มันแล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับในส่วนตัวส่วนตัวนี้ชอบทั้งสองแบบนะครับ มาวางตรงนี้ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นใส่น้ำปูเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีหอมน้ำปูนะครับนี่เลยนะหอมมากเลยนะครับอันนี้เมนูนี้กินกับข้าวนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นกับแกล้มอะไรก็อร่อยนะครับหรือว่าจะกินกับเหล้ากับเบียร์อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็แบบไม่ใส่นะอร่อยมากนะครับนี่เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูนะครับเมนูนะครับ ตำมะขามอ่อนนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ